หน่วยการเรียนรู้ที่2ครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการเปลี่ยนแปลงจากแรงภายในโลกครับตัวชี้วัดการเรียนรู้ในวันนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพในประเทศไทยแล้วก็ภูมิภาคต่างๆของโลกครับซึ่งได้รับปัจจัยทางภูมิศาสตร์ในด้านต่างๆที่ส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นะครับในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับกระบวนการเปลี่ยนแปลงจากแรงภายในโลกนะครับก่อนอื่นนะครับทบทวนความรู้จากครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วครูได้สอนเกี่ยวกับในเรื่องของโครงสร้างโลกไปนะครับมีการแบ่งชั้นของโลกนะครับมีทั้งในเรื่องของ3ชั้นนะครับแบ่งเป็น3ชั้นแบ่งเป็น5ชั้นโดยที่นะครับครูจะยึดในตัวตรงนี้เป็นหลักละกันนะครับคุณสมบัติเชิงกลแบ่งเป็นทั้งหมด5ชั้นด้วยกันแต่จริงแล้วก็ แบ่งเป็น3ชั้นหลักๆแล้วนะครับก็มีเรื่องของแผ่นธรณีภาคนะครับที่เป็นการพูดถึงแผ่นทวีปกับแผ่นสมุทรแล้วก็มีการพูดถึงในเรื่องของเนื้อโลกนะครับเนื้อโลกก็แบ่งออกเป็น2ชั้นด้วยกันคือเนื้อโลกตอนบนกับเนื้อโลกตอนล่างแล้วก็พูดถึงแก่นโลกชั้นนอกแล้วก็แก่นโลกชั้นในนะครับ โดยที่ในวันนี้นะครับหลักๆแล้วกระบวนการเปลี่ยนแปลงนะครับที่เกิดจากการกระทำจากแรงภายในโลกนะครับวันนี้พระเอกของเรานะครับจะมีอยู่2ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือส่วนแผ่นธรณีภาคนะครับที่จะดูเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ในเรื่องของส่วนเนื้อโลกนะครับ ในเนื้อหาในวันนี้นะครับจะเป็นการพูดถึงกระบวนการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมนะครับครั้งที่แล้วในคลิปวิดีโอคงลืมพูดถึงในเรื่องของ กระบวนการที่เรียกว่าการพาความร้อนอันนี้ได้พูดไปคร่าวๆเหมือนกันแต่ลืมพูดไปเกี่ยวกับในเรื่องของของเหลวนะครับที่ได้มีการเคลื่อนที่หมุนวนหมุนเวียนกันอยู่ในชั้นเนื้อเปลือกโลกของเราหรือเนื้อโลกของเราเนี่ยครับในเนื้อโลกของเราอะครับเนื้อโลกตอนล่างเนี่ยครับก็จะมีในเรื่องของของเหลวนะครับที่มีการเคลื่อนที่หมุนวนตลอดเวลานะครับในส่วนตรงนี้จะเรียกว่าหินหนืดหรือว่าแมกมาในส่วนตรงนี้มีส่วนที่สำคัญเป็นอย่างมากเลยที่ทำให้เกิดกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับที่แรงกระทำจากภายในโลกของเราเพราะว่าความร้อนนะครับถ้าดูภาพทางด้านซ้ายตรงนี้ จะเห็นได้ว่าเป็นภาพตัวอย่างในเรื่องของการแสดงในเรื่องของกระแสพาความร้อน ในเรื่องของความร้อนนะครับความร้อนนะครับจะมีการขยายตัวและความหนาแน่นต่ำนะครับแล้วก็มีความเบาก็จะลอยขึ้นสู่ด้านบน ส่วนความเย็นนะครับก็จะมีการหดตัวนะครับความหนาแน่นสูงแล้วมีความหนักก็จะมุดตัวลงนะครับแล้วก็จมสู่ด้านล่างที่ครูอธิบายแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าในเรื่องของแมกมานั้นหรือว่าหินหนืดนะครับมันมีความร้อนครับมันมีการขยายตัวมีการเคลื่อนที่ตลอดเวลาก็เกิดกระแสการพาความร้อนและพยายามที่จะพาตัวเองนั้นลอยขึ้นสู่ด้านบนหรือพยายามที่จะแทรกตัวนะครับตามรอยแตกรอยแยกของเปลือกโลกเปลือกโลกมี2ส่วนนะครับถ้าทบทวนความรู้เปลือกโลกมี2ส่วนคือเปลือกของส่วนมหาสมุทรกับเปลือกของทวีป นะครับในหน้านี้ เปลือกสมุทรกับเปลือกของทวีป สองส่วนตรงนี้นะครับฉะนั้นวันนี้ครับเนื้อหาที่ต้องจำไว้เลยคือจากครั้งที่แล้วคือแผ่นทวีปกับแผ่นสมุทร แผ่นทวีปนะครับจะมีความหนามากกว่าแผ่นสมุทรนะโอเคนะครับให้จำเบื้องนี้ตรงนี้ไว้เบื้องต้นนะครับว่าทวีปครับกับสมุทรทวีปจะหนากว่านะครับ ต่อมาคราวนี้มาดูในเรื่องของกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรณีภาคในวันนี้จะเป็นการพูดถึงที่ครูได้เอ่ยไปข้างต้นนะครับว่าเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงจากแรงภายในโลกวันนี้จึงมีกระบวนการแปรสันฐานครับเราจะพูดถึงการแปรสันฐานหรือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็กระบวนการแปรสันฐานที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆนะครับมักเกิดขึ้นพร้อมกันแล้วก็ต่อเนื่องตลอดเวลาโดยที่มนุษย์จะอาจจะไม่รู้สึกนะครับเพราะว่ามันมีการแปรสันฐานที่อย่างช้าๆนะครับแล้วก็มีการกระบวนการที่แปรสันฐานอย่างรวดเร็วมาดูกันครับว่ามีกระบวนการแบบไหนบ้าง แบบแรกครับเป็นกระบวนการแปรสันฐานที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วครับเนื่องจากเกิดแรงจากภายในโลกครับการที่ปะทุแมกมาแมกมาคือของเหลวหรือว่าหินหนืดนะครับหมุนเวียนที่ครูย้ำเสมอหมุนเวียนอยู่ในโลกตลอดเวลาเป็นการพาความร้อนออกไป โดยที่แมกมาครับเมื่อปะทุขึ้นมาจากชั้นเปลือกโลกแล้วจะเรียกว่าลาวาคราวนี้กระบวนการภูเขาไฟครับเป็นกระบวนการแปรสันฐานอย่างรวดเร็วโดยที่แมกมาครับเขาพยายามที่จะแทรกตัวอย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้กระแสพาความร้อนพยายามที่จะดันตัวแทรกตัวขึ้นมาบริเวณเรียกว่ารอยแตกรอยแยกของแผ่นเปลือกโลกนะครับเกิดเป็นภูเขาไฟในลักษณะต่างๆเช่นปะทุตามรอยแยก ในลักษณะแบบนี้ครับตามแนวเปลือกโลกต่างๆส่วนใหญ่ลาวาเหลวครับจะแผ่ไปได้ไกลเพราะว่าตามรอยแตกรอยแยกมันไม่ใช่เป็นพื้นที่สูงมันเป็นพื้นที่ตามแนวระนาบตามแนวแตกของเปลือกโลกอย่างที่2นะครับเป็นภูเขาไฟรูปโล่นะครับในแบบนี้ครับจะเป็นการไหลบ่าทับถมกันแล้วก็เป็นนูนเป็นรูปโล่นะครับนูนตรงกลางก็มีความลาดชันน้อย นะครับก็เกิดจาก ที่รอยแตกรอยแยกเหมือนกันครับแต่คราวนี้เป็นการไหลบ่าทับถมกันและเกิดเป็น เขาเรียกว่าโล่นูนตรงกลางขึ้นมามีความลาดชันน้อย อันดับต่อไปนะครับประเภทต่อไปเรียกว่าเป็นภูเขาไฟประเภทของกรวยภูเขาไฟสลับชั้นนะครับในลักษณะแบบนี้เกิดจากการที่ภูเขาไฟนะครับตะกอนของหินหนืดนะครับที่ปะทุขึ้นมาเกิดเป็นลาวาเนี่ยปะทุพุ่งสูงขึ้นไปแล้วเกิดการทับถมกันเป็นหลายๆชั้นใช้ระยะเวลาหลายปีนะครับก็เกิดเป็นภูเขาไฟลักษณะของกรวยภูเขาไฟสลับชั้นสูงเลยทีเดียว ประเภทสุดท้ายนะครับเรียกว่าแอ่งภูเขาไฟนะครับแอ่งภูเขาไฟนี่ลักษณะคือจะเห็นได้ว่าเป็นรูปกระจาดเอียงชันนะครับแล้วก็มีการลาดนะครับมีแนวระดับที่ลาดลงนะครับสู่ก้นแอ่งตรงกลางมักเป็นลานครับเป็นที่ราบกว้างแล้วก็เป็นลักษณะคล้ายกับบ่อน้ำอะไรประมาณนี้นะครับถ้านึกภาพตามละกันนะครับแล้วก็เป็นแอ่งลึกลงไป ส่วนนะครับภูเขาไฟที่เราเจอกันในโลกนี้เช่นครูยกตัวอย่างเป็นภูเขาไฟฟูจิละกันนะครับเป็นภูเขาไฟลักษณะของมีชั้นลาวาสลับกันนะครับก็สูงขึ้นไปแบบนี้ส่วนประเภทอื่นๆก็แบ่งตามความชันตามองศาต่างๆอันนี้คือภูเขาไฟที่ครูยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ในข้อสอบนะครับก็จะมีคำถามเกี่ยวกับว่าเป็นภูเขาไฟประเภทไหนนะครับเป็นสลับชั้นนะครับเป็น แบบรูปโล่หรือว่าเป็นแบบภูเขาไฟแบบแอ่งก็อันนี้ขึ้นอยู่กับข้อสอบว่าจะมีการออกข้อสอบแบบไหนแต่มักเราจะเจอครับเพราะว่ามันเป็นการถามว่ามันเกิดขึ้นในลักษณะแบบไหนนะครับ ต่อมานะครับมาดูในเรื่องของกระบวนการแปรสันฐานอย่างช้าๆกระบวนการนี้นะครับเป็นกระบวนการที่แปรอย่างช้าๆครับช้าขนาดไหนก็ดูแล้วกันครับว่าอาจเป็นอัตราการเคลื่อนที่แผนที่นี้เป็นการแสดงเกี่ยวกับในเรื่องของการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกโลกของเรานี่แหละครับแผ่นเปลือกโลกมีกระจายอยู่ทั่วโลกของเราในประมาณหลายแผ่นมากเลย10กว่าแผ่นนะครับโดยที่แผ่นที่จะเห็นได้ว่าในแผนที่นี้เป็นการแสดงอัตราการเคลื่อนที่ ลูกศรสีม่วงนะครับสีม่วงตรงนี้แสดงอัตราการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก 1.1 เซนติเมตรนะครับถึง 2.8 เซนติเมตรต่อปีสีเขียว 2.6 ครับถึง 4.1 เซนติเมตรต่อปีนะครับก็ไล่เรียงสีลงไปตรงนี้ 4.1 นะครับ สีเหลืองตรงนี้นะครับก็มี 4.1 จนถึง 5.5 เซนติเมตรต่อปีแล้วก็ไล่เรียงลงไปนะครับแล้วก็อันสุดท้ายลูกศรสีแดงครับจะเห็นได้ว่าเป็นอัตราการเคลื่อนที่มากกว่า7เซนติเมตรต่อปี จะเห็นได้ว่านะครับแผ่นเปลือกโลกของเรานะครับมีอยู่แผ่นหนึ่งครับที่มีการเคลื่อนที่มากกว่า7เซนติเมตรต่อปีนั่นก็คือแผ่นอะไรเอ่ยนักเรียน แผ่นแปซิฟิกครับ แผ่นแปซิฟิกเนี่ยถือว่าเป็นแผ่นที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะครับฉะนั้นการเคลื่อนที่ของแต่ละแผ่นเปลือกโลกเนี่ยมันมีผลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างมากแล้วก็มีผลต่อในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือในเรื่องของลักษณะทางภูมิศาสตร์ต่างๆ เกิดการเคลื่อนที่ในลักษณะต่างๆนะครับการเคลื่อนที่แบบไหนไปติดตามกันครับในสไลด์ต่อๆไปครับ คราวนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของอัตราการเคลื่อนที่นะครับของธรณีนะครับแผ่นธรณีที่มี3ลักษณะใหญ่ๆด้วยกันนะครับ หลังจากที่เราดูในเรื่องของ แผ่นเปลือกโลกไปเมื่อสักครู่นะครับว่ามันมีหลายแผ่นมากเลยแต่ละแผ่นมีการเคลื่อนที่แต่ละเซนติเมตรไม่เท่ากันในแต่ละปีคราวนี้การเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีนะครับมันมีผลอย่างที่ครูได้บอกไปข้างต้นอย่างแรกครับแผ่นธรณีในเรื่องของการเคลื่อนที่แยกออกจากกัน การเคลื่อนที่แยกออกจากกันนะครับส่งผลทำให้เกิด ลักษณะภูมิประเทศลักษณะทางภูมิศาสตร์อย่างไรบ้างนะครับการเคลื่อนที่แยกจากกันอย่างตัวอย่างภาพในนี้นะครับเป็นกรณีที่แผ่นสมุทรเคลื่อนที่ออกจากกัน จะเห็นได้ว่านะครับแผ่นเปลือกโลกสมุทรนั้นมีการเคลื่อนที่แยกออกจากกันแล้วเกิดเป็นในเรื่องของลักษณะภูมิประเทศอย่างไร โดยที่แมกมาครับ แมกมาตัวนี้ก็เป็นพระเอกอย่างที่ครูได้บอกไปข้างต้นว่าวันนี้เป็นแมกมากับเปลือกโลกนะครับที่จะเป็นส่วนสำคัญทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแมกมาครับเขาพยายามดันตัวแทรกตัวไปยังตามรอยแตกรอยแยกของแผ่นเปลือกโลกซึ่งอย่างตัวอย่างนี้ส่งผลให้แผ่นธรณีที่เรียกว่าแผ่นสมุทรนะครับแผ่นสมุทรมีการเคลื่อนที่แยกออกจากกันตามลูกศรตรงนี้เลย เมื่อเคลื่อนที่แยกออกจากกันครับจึงทำให้แผ่นธรณีภาคนั้นนะครับมีการโก่งตัวเกิดรอยแยกต่างๆแมกมานะครับก็พยายามดันตัวขึ้นมา ซึ่งดันตัวขึ้นมามากๆแล้วนะครับ จึงเกิดเป็นสันฐานใหม่ตามในข้อความตรงนี้เลยครับ เป็นสันฐานใหม่ก็คือในเรื่องของสันเขาใต้มหาสมุทร คราวนี้กระบวนการเคลื่อนที่แยกออกจากกันจะแบ่งย่อยออกเป็นได้ 4 ระยะด้วยกัน 4 ระยะมีอะไรบ้าง ระยะแรกครับ เรียกว่าการยกตัว แผ่นเปลือกโลกทวีปครับมีการยกตัวสูงขึ้น ซึ่งก็เกิดจากกระเปาะแมกมาหรือว่าแมกมาพยายามดันตัวสูงขึ้น ส่งผลให้แผ่นทวีปนั้นมีการยกตัวโค้งงอกดโก่งตัวขึ้น อย่างที่เห็นในภาพนี้ สิ่งที่จะทำให้เกิดขึ้นต่อมาก็จะมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับภูเขาไฟและบ่อน้ำพุร้อน จะเห็นได้ว่านะครับบริเวณที่มีแมกมากระเปาะแมกมาดันตัวขึ้นมา มักจะเกิดเป็นภูเขาไฟ หรือบ่อน้ำพุร้อนเกิดขึ้น อย่างเช่นตัวอย่างในภาพเป็นบ่อน้ำพุร้อนในอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตนนะครับในประเทศสหรัฐอเมริกา ตัวอย่างง่ายๆที่เห็นได้ชัดอีกนะครับว่า ร่องรอยหลักฐานต่างๆ เหล่านี้บ่งบอกว่าบริเวณตรงนั้นอาจจะมีในเรื่องของภูเขาไฟหรือบ่อน้ำพุร้อนเช่นบริเวณภาคเหนือ หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงภาคตะวันตกบ้างนะครับที่มีบ่อน้ำพุร้อนกระจายอยู่ทั่วทั้งภาคที่ครูได้พูดไปในประเทศไทย อย่างที่2ครับระยะที่2เรียกว่าแผ่นเปลือกโลกทวีปแตกร้าวนะครับยกตัวแตกร้าวในระยะยกตัวนี้ระยะแตกร้าวนี้นะครับจะเห็นได้ว่าแผ่นเปลือกโลกเริ่มมีการแยกออกเป็น3แฉก นะครับมีลักษณะที่เรียกว่าสมมาตรกันนะครับทำให้เกิดวิวัฒนาการเปิดแอ่งส่วนแกนที่เหลือและจะหยุดพัฒนากลายเป็นแอ่งรอยเลื่อนปกติ อย่างที่เห็นในภาพนี้เป็นร่องทรุดแอฟริกาทางตะวันออกครับระยะที่2ระยะที่3นะครับจะเป็นในเรื่องของมหาสมุทรเริ่มมีการเปิดออกครับ จะเห็นได้ว่า อย่างภาพตัวอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะของการที่แผ่นเปลือกโลกนะครับแผ่นทวีปมีการแยกออกครับ เมื่อกี้แยกออกแล้วใช่ไหมนะครับนี่เป็นเปิดออก เปิดออกแล้วเกิดอะไรขึ้นคือเป็นแอ่งตะกอนที่เปิดกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับก็เริ่มมีในเรื่องของน้ำทะเลลุกล้ำเข้ามาเกิดเป็นอ่าวขึ้นมาเช่นอ่าวเอเดนตรงนี้แล้วก็มีทะเลเกิดขึ้นตรงนี้เขาเรียกว่าทะเลแดง ซึ่งเป็นสิ่งที่เรียกว่ากั้นพรมแดนระหว่างในเรื่องของทวีปแอฟริกากับทวีปเอเชีย นะครับอันนี้คือตัวอย่างที่ยกมาให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนที่แยกออกจากกันในระยะที่เรียกว่าเปิดออก ระยะสุดท้ายครับเรียกว่าระยะแผ่กว้าง ระยะแผ่กว้างนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามีการแผ่กว้างออกไปนะครับเกิดเป็นในเรื่องของการสร้างเปลือกโลก สมุทรขึ้นมาใหม่หลายๆเปลือกขึ้นมานะครับซึ่งมีผลทำให้เกิดเป็นในเรื่องของ น้ำเข้ามาเยอะเกิดเป็นในเรื่องของมหาสมุทรกว้างเป็นมหาสมุทรทะเลแผ่กว้างออกไปเช่น ในเรื่องของมหาสมุทร แอตแลนติกมหาสมุทรแปซิฟิกและมหาสมุทรอินเดียซึ่งเมื่อแผ่กว้างออกไปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือในเรื่องของสันเขากลางมหาสมุทรครับเกิดเป็นสันเขากลางมหาสมุทรขึ้นมาเช่นสันเขากลางมหาสมุทรแอตแลนติกอินเดียหรือว่าแปซิฟิกตะวันออก สรุปได้ว่าการเคลื่อนที่แยกออกจากกันนะครับแบ่งออกเป็นระยะ4ระยะด้วยกันมีการยกตัวนะครับมีการแตกร้าวนะครับมีการแบ่งแยกออกไปแล้วก็มีการแผ่กว้างออกมานั่นเอง ต่อมานะครับการเคลื่อนที่ลักษณะที่ 2 เรียกว่าเป็นการเคลื่อนที่เข้าหากัน หรือเคลื่อนที่เข้าชนกันนั่นเองนะครับซึ่งเป็นลักษณะของการที่แผ่นธรณีปะทะกันในบริเวณเขตมุดตัว ก็จะมีในเรื่องของเขตมุดตัวนะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง แล้วก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดแผ่นดินไหว แล้วก็เกิดเป็นในเรื่องของเทือกเขาขนาดใหญ่ที่มีความคดโค้ง ตามโครงสร้างทางธรณีมากมายเลย การเคลื่อนที่ชนกันหรือการเคลื่อนที่เข้าหากันนะครับ ก็จะมีหลายลักษณะมีทั้งหมด 3 ลักษณะด้วยกันไล่เรียงไปทีละกรณีด้วยกันนะครับ ลักษณะแบบแรกครับเรียกว่าแผ่นเปลือกโลก สมุทรชนกับทวีปนะครับ อย่างตัวอย่างในภาพนี้นะครับ เป็นกรณีที่เรียกว่าสมุทรชนกับทวีป จุดที่ชนกันตรงนี้ครับ แผ่นสมุทรนะครับคือ A ตรงนี้วงกลมตรงนี้ครับ แล้วก็แผ่น B แผ่นทวีปตรงนี้ จะสังเกตได้ว่าจุดที่ชนกันครับ ระหว่าง 2 แผ่นนี้จุดที่ชนกันจะเกิดเป็นในเรื่องของร่องลึกก้นสมุทร หลังจากนั้นนะครับจะเห็นได้ว่าแผ่นเปลือกโลกสมุทรครับจะมุดตัวลงไปในเขตมุดตัวตรงนี้ และทำให้เกิดแผ่นดินไหว ตรงจุดตรงนี้กากบาทตรงนี้ครับเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมา จะเห็นได้ว่าแผ่นเปลือกโลกสมุทรนั้นมีการมุดตัวลงไปเป็นเพราะว่าความหนาของเปลือกโลกสมุทรนั้นที่ข้างต้นครูบอกแล้วว่าสมุทรบางกว่าทวีป ฉะนั้นสมุทรจึงมุดตัวลงไปอ่อนแอก็แพ้ไปครับก็มุดตัวลงไป กลายเป็นว่าความที่พ่ายแพ้ลงไปนั้นสำหรับมหาสมุทรแผ่นของมหาสมุทรเนี่ยไปเพิ่มพลังงานให้กับแมกมาหรือว่าหินหนืดส่งผลให้มีการดันตัวขึ้นมาสูงขึ้นแมกมายิ่งได้พลังงานแล้วก็ดันตัวโค้งขึ้นมา จนเกิดเป็นแนวภูเขาไฟรูปโค้งบนทวีป เช่นตัวอย่างในภาพนี้ครับแนวภูเขาไฟรูปโค้งที่เห็นในภาพนี้เป็นแนวเทือกเขาแอนดิส เทือกเขาแอนดิสเป็นเทือกเขาที่ทอดยาวนะครับจากทวีปอเมริกาเหนือลงมาสู่ทวีปอเมริกาใต้เป็นเทือกเขาที่ยาวที่สุดในโลกแล้วนะครับแต่เป็นแนวภูเขาไฟรูปโค้งบนทวีป ซึ่งครอบคลุมนะครับในทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ แล้วก็ อย่างตัวอย่างในภาพนี้นะครับก็จะมีแสดงให้เห็นในเรื่องของลักษณะภูมิประเทศนะครับก็มีแม่น้ำแอมะซอนนะครับรวมถึงที่ราบลุ่มแม่น้ำต่างๆ ต่อมานะครับลักษณะทางธรณีวิทยาที่สำคัญที่พบได้บริเวณนี้นะครับก็จะมีร่องลึกก้นมหาสมุทรนะครับอย่างที่ครูได้พูดไปเมื่อกี้แล้วก็ในเรื่องของแนวภูเขาไฟรูปโค้งบนทวีปก็จะขนานไปกับในเรื่องของร่องลึกก้นสมุทรนั่นเองอย่างที่ครูวงกลมตรงนี้ครับเป็นแนวที่เรียกว่าแนวภูเขาไฟรูปโค้งที่สำคัญ ของโลกใบนี้นะครับสังเกตได้ว่าจะอยู่บริเวณรอบๆของมหาสมุทรแปซิฟิกที่ครูวงกลมตรงนี้ครับเป็นร่องลึกจะเห็นได้ว่าหมายเลข8 9 10 11 และ 12 จะเป็นชื่อที่เรียกว่า อยู่ในบริเวณประเทศญี่ปุ่นเป็นสัดส่วนใหญ่รวมถึงประเทศในอาเซียนบางส่วนเช่นร่องลึกก้นสมุทรฟิลิปปินส์นะครับร่องลึกก้นสมุทรริวกิวร่องลึกสมุทรญี่ปุ่นรวมถึงมาเรียนาแล้วก็คูริว คราวนี้สิ่งต่อมาครับที่ครูได้พูดไปเมื่อกี้ครับในบริเวณที่ครูได้พูดไปนะครับเป็นร่องลึกก้นสมุทรรวมถึงแนวภูเขาไฟรูปโค้งหรือหมู่เกาะภูเขาไฟรูปโค้งในบริเวณตรงนี้จะเรียกว่าวงแหวนแห่งไฟ ประเทศต่างๆเหล่านี้ครับที่ครูได้เขียนมาข้างต้นนี้ญี่ปุ่นอินโดนีเซียฟิลิปปินส์มักจะเกิดในเรื่องของแผ่นดินไหวบ่อยครั้งเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีการเคลื่อนที่ชนกันระหว่างในเรื่องของแผ่นสมุทรชนกับแผ่นสมุทร คราวนี้แผ่นสมุทรกับแผ่นสมุทรชนกันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับมาดูตัวอย่างภาพในนี้ในเรื่องของการแสดงการชนกันแผ่น A กับแผ่น B จะเห็นได้ว่าแผ่น A มีการมุดตัวลงไปครับที่แผ่น A มุดตัวลงไปในกรณีนี้เป็นสมุทรกับสมุทรฉะนั้นแผ่นสมุทรที่มีความ อ่อนแอมากกว่านะครับหรือมีอายุขัยที่มากกว่ามีความเปราะบางมากกว่าก็จะมีการมุดตัวลงไป เหมือนเดิมเลยครับลักษณะใกล้เคียงกับกันก่อนหน้านี้เลยนะครับก็เกิดเป็นร่องลึกก้นสมุทรเหมือนเคยครับสิ่งที่ตามมาก็คือไปเพิ่มพลังงานให้เช่นเคยแล้วแมกมาก็ดันตัวสูงขึ้นเกิดเป็นภูเขาไฟรูปโค้งนะครับเกิดเป็นหมู่เกาะต่างๆในประเทศญี่ปุ่นประเทศลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่ก็เป็นเกาะอินโดนีเซียก็เป็นเกาะนะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์ก็เป็นเกาะเหมือนกันก็เป็นหมู่เกาะภูเขาไฟรูปโค้งหรือวงแหวนแห่งไฟนะครับรอบๆมหาสมุทรแปซิฟิกนั่นเอง อย่างที่3ครับกรณีที่3เป็นลักษณะของเปลือกโลกทวีปชนกับทวีปในลักษณะนี้นะครับจะเป็นแนวเทือกเขาสูงนะครับชนกันนะครับเพราะว่าแผ่นเปลือกโลกอย่างเช่นแผ่นเปลือกโลกอินเดียกับแผ่นยูเรเซียชนกันครับอย่างตัวอย่างในภาพนี้ครูยกตัวอย่างเป็นการเกิดเทือกเขาหิมาลัยเกิดขึ้นมา จะเห็นได้ว่านะครับเมื่อเกิดการพื้นที่ชนกันแล้วยังเกิดเป็นนอกจากเทือกเขาหิมาลัยแล้วเทือกเขาหิมาลัยบริเวณ คืออยู่ในบริเวณที่ราบสูงทิเบตเมื่อชนกันปุ๊บ นะครับก็จะมีแผ่นธรณีภาคที่มีการมุดตัวลงไป นะครับแผ่น A มุดตัวลงไปเพราะว่า มีความเรียกว่าอายุมากกว่าความอ่อนแอมากกว่าก็มุดตัวลงไปนะคราวนี้ส่งผลอะไรได้บ้างนะครับตามแนวเทือกเขาสูงชันการชนที่เกิดขึ้นตรงนี้จะเรียกว่าตะเข็บธรณี ครับ เทือกเขาหิมาลัยนี้ครอบคลุมประเทศอะไรบ้างเช่นประเทศทิเบตถูกไหมครับประเทศอินเดียเนปาลอะไรต่างๆนะครับอันนี้คือ3กรณีที่เป็นกรณีในเรื่องของเคลื่อนที่เข้าหากัน รูปแบบสุดท้ายนะครับในเรื่องของการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีจะเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่ผ่านกันตามแนวระนาบไปทางซ้ายไปทางขวาหรือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับมาดูกันรอยเลื่อนนะครับเกิดขึ้นทั้งทวีปนะครับแล้วก็ในมหาสมุทรนะครับเป็นการที่เรียกว่าแผ่นธรณีเคลื่อนที่ผ่านการเกิดเป็นรอยเลื่อนต่างๆเช่นรอยเลื่อนแซนแอนเดรียสนะครับหรือรอยเลื่อนบริเวณสันเขากลางมหาสมุทร ผลจากการเคลื่อนที่นะครับเคลื่อนผ่านการของ2แผ่นทำให้เกิดลักษณะภูมิลักษณ์ในเรื่องของแสดงการเคลื่อนตัวเช่นในเรื่องของทางน้ำหักงอจะเห็นได้ว่านะครับตัวอย่างในภาพนี้เป็นของรอยเลื่อนแซนแอนเดรียสนะครับจะเห็นได้ว่าแผ่น A นะครับส่วนของ A ส่วนของ B จะเห็นได้ว่าเคยเป็นรอยเชื่อมรอยต่อกันแต่เมื่อรอยเลื่อนเกิดขึ้นแล้วมีการเคลื่อนที่จึงทำให้เส้นทางน้ำนั้นมีการหักงอแล้วก็เปลี่ยนแปลงในเรื่องของเส้นทางน้ำครับ สรุปได้ว่าในการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีภาคนะครับจะมีอยู่แผ่นธรณีจะมีอยู่ทั้งหมด3ลักษณะใหญ่ๆด้วยกันมีการเคลื่อนที่ออกจากกันเคลื่อนที่เข้าหากันหรือว่าชนกันแล้วก็เคลื่อนที่ผ่านกันโดยที่ทั้งหมด3ลักษณะนี้เกิดจากการที่กระแสพาความร้อนของหินหนืดนะครับพาแผ่นธรณีเคลื่อนที่ในลักษณะต่างๆนั่นเองครับ กระบวนการแปรสันฐานนะครับของแผ่นธรณีนั้นนะครับทำให้เกิดแรงต่างๆแล้วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางธรณีวิทยาของชั้นหินโลกของเรานะครับมีทั้งในเรื่องของระดับความตื้นระดับความลึกก็ซึ่งแตกต่างกันออกไปเกิดเป็นลักษณะต่างๆดังนี้ อย่างแรกครับเรียกว่าชั้นหินคดโค้งชั้นหินของเรานะครับลักษณะอาจจะเป็นชั้นหินที่ซ้อนกันอาจจะไม่ตรงขนาดนี้ครับแต่เมื่อเกิดปรากฏการณ์เรียกว่าการแปรสันฐานนะครับก็เกิดจากความเค้นหรือแรงเครียดของเปลือกโลกนะครับทำให้ชั้นหินต่างๆเหล่านี้เกิดความคดโค้งเป็นรูปประทุนอย่างที่เห็นในภาพนี้ เกิดการคดโค้งขึ้นนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของลักษณะของชั้นหินคดโค้งรูปประทุนหงายอย่างภาพตัวอย่างนี้เลย อย่างต่อมานะครับอาจจะเกิดเป็นชั้นหินคดโค้งแบบผ้านะครับก็คือลักษณะของคล้ายกับผ้าที่พับไว้นั่นเองตัวอย่างในภาพนี้ครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็เกิดเป็นรอยเลื่อนครับรอยเลื่อนนี่ก็เกิดจากในเรื่องของแรงเค้นที่มากระทำจนแตกหักและเคลื่อนที่ตามแนวระนาบเช่นในเรื่องของรอยเลื่อนตามแนวมุมเทนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับเป็นรอยเลื่อนปกติรอยเลื่อนย้อนหรือรอยเลื่อนย้อนมุมต่ำนั่นเองหรือจะเป็นรอยเลื่อนตามแนวระนาบครับตามแนวระดับเลื่อนไปทางซ้ายเลื่อนไปทางขวา แล้วก็อันสุดท้ายครับรอยเลื่อนตามแนวเฉียงนะครับเลื่อนปกติไปทางขวานะครับหรือว่าจะไปทางซ้ายนั่นเองเลื่อนย้อนไปทางซ้ายนะครับ แนวแตกนะครับเมื่อเกิดรอยเลื่อนต่างๆเหล่านี้หรือว่าแรงเค้นต่างๆแรงเครียดต่างๆเหล่านี้ส่งผลต่อในเรื่องของการกระทำต่อมวลหินขนาดใหญ่เกิดเป็นลักษณะที่สำคัญต่างๆดังนี้อากาศอุณหภูมิเย็นนะครับอุณหภูมิลดลงก็เกิดการหดตัวครับอากาศร้อนอุณหภูมิสูงขึ้นมีการขยายตัวใช่ไหมครับฉะนั้นในภาพนี้จะเป็นการในเรื่องของเย็นตัวของหินอัคนีหรือหินภูเขาไฟครับเมื่อมีการเขาเรียกว่ามีการเย็นตัวลงหดตัวลงจึงเกิดทำให้เป็นแท่งหินบะซอลต์อย่างที่เห็นในภาพนี้ครับเป็นแท่งเสาหินบะซอลต์ อย่างที่2นะครับแนวแตกอย่างที่2นะครับก็เกิดจากการกดทับนะครับก้อนหินก้อนนี้อาจจะเป็นก้อนหินที่มีขนาดใหญ่นะครับแต่ด้วยแรงอัดแรงเค้นแรงเครียดต่างๆรวมถึงอุณหภูมิอะไรต่างๆมีส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับอาจจะเป็นแรงอัดจากด้านบนด้านล่างด้านซ้ายด้านขวาอัดเข้ามาจึงทำให้ก้อนหินมีรอยแตกนะครับแยกเป็นกาบมวลแล้วก็เป็นเศษเล็กเศษน้อยนะครับอย่างเห็นตัวอย่างตรงนี้ครับเป็นการยืดหดของตัวหินเอง ก็จบลงแล้วครับสำหรับในเรื่องของกระบวนการเปลี่ยนแปลงจากแรงภายในโลกครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นการทบทวนความรู้นะครับหลังจากที่ครูได้สอนไปหากไม่เข้าใจก็มาทบทวนดูอีกรอบหนึ่งได้นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครูอาจจะพูดเร็วไปนะครับเพราะด้วยระยะเวลานะครับที่กำหนดว่าไม่อยากให้มันนานจนเกินไปนะครับหากพูดเร็วไปหรือมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับมีข้อสงสัยติดต่อสอบถามคุณครูได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ